ครับสวัสดีครับวันนี้ผมเก่งมูซาชิครับผมครับวันนี้จัดให้ตามคำเรียกร้องของ เอฟ ซี ครับวันนี้เรามาอยู่กันที่บ่อตกปลาบึงน้ำจืดครับผมครับวันนี้สำหรับน้องๆที่อยากรู้ว่า ต้องเตรียมเงินมาเท่าไหร่นะครับตกปลาที่นี่ได้นะครับวันนี้ผมก็มานะฮะคันหนึ่งคันครับค่าคันหนึ่งร้อยนะครับแล้วก็ขนมปังหนึ่งถัง แล้วก็ตัวเกี่ยวหนึ่งถุงนะครับน้ำขวดหนึ่งน้ำแข็งถังหนึ่งนะฮะชุดนี้สองร้อยสิบบาทนะตกปลาได้แล้ววันนี้สองร้อยสิบบาทเดี๋ยวมานั่งดูกันเดี๋ยวต้องมาลองไล่ดูฮะบ่อนี้เราก็ยังไม่เคยมาเลยนะครับเดี๋ยวมาดูบรรยากาศก่อนว่าวันนี้ นะ วันนี้ค่อนข้างมีลม เดี๋ยวจะลองตีตีลงหน้าดินดูก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวถ้าช่วงบ่ายๆนะฮะลมมันเริ่มเบาลงก็เดี๋ยวลองดูว่าถ้าหน้าดินไม่กินก็เดี๋ยวจะลองไล่ทุ่นดูนะฮะเดี๋ยวลองดูนะฮะบ่อนี้ยังไม่เคยมาเลยนะครับเดี๋ยวจะลองนะลองพร้อมๆกันนะครับแล้วปลากินแบบไหนชุดปลายสายวันนี้เดี๋ยวลงให้ท้ายคลิปครับโอเคเริ่มเลยดีกว่าไป ครับวันนี้ก็ยังมีน้องๆหลายคนเลยสำหรับเด็กๆเลยนะนะฮะลูกหลานเลยนะฮะอยากจะขึ้นสายนะขึ้นสายรอกสปินขึ้นสายรอกเบสนะฮะวันนี้เรามากับรอกเบสนะฮะเดี๋ยววันนี้จะนะฮะขึ้นสายให้ดูนะจะขึ้นสายนะวิธีผูกเอ็นขึ้นสายใหม่นะฮะกับ spool นะครับว่าผูกแบบไหนถึงจะแน่นนะฮะถึงจะไม่รูดนะครับ มากับผมต้องมีสาระนิดนึงนะครับก็แนะนำเป็นว่าเอ็นที่ใช้นะครับก็ให้ประกบกับคันก่อนนะครับประกบคันก่อนเอารอกประกบคันก่อนนะครับ แล้วก็ ค่อยขึ้นสายนะฮะเดี๋ยววันนี้เราจะขึ้นสายแบบ เอ่อผ่านน้ำนะครับ ขึ้นสายแบบผ่านน้ำคืออะไรก็คือเดี๋ยวเราจะกรอผ่านผ่านน้ำเลยนะครับนะครับมามาดูใกล้ๆครับ นะฮะ นะครับนี่นะครับ ปลายสายนะฮะที่มาจากม้วนเอ็นนะครับ ลอดเข้ามาเลยฮะลอดใต้นะฮะลอดใต้ขึ้นมานะครับเดี๋ยวมันจะขึ้นมาอยู่ข้างบนเอง นะครับลอดมาปุ๊บ สักสองรอบครับ ลอดมาสองรอบนะฮะกันมันรูด นะครับ สองถึงสามรอบก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับอ่าสามรอบเลยก็ได้ฮะจะได้แน่นชัวร์ๆว่าแน่น นะครับ อ่า แล้วก็พยายามให้มันอยู่ตรงกลางนะครับ ดูว่าจะเปลืองนิดนึงแต่ไม่ต้องกลัวครับ นี่ครับ นี่นะฮะ ปลายสายอยู่นี้ นี่ครับ หมุนเข้าหากันเหมือนผูกธรรมดาเนี่ยครับ สักสามสักสามทบนะครับ สักสามทบแล้วรูดเลยนะครับ แล้วรูดเลย นะครับ มันจะได้อยู่ในลักษณะอย่างนี้ก่อนนะครับมันจะเป็นอย่างนี้ก่อนแล้วก็ให้เพื่อนๆนะครับทบกลับมาอีกทีนึง ผูกผูกธรรมดาเนี่ย ไม่ต้องไปผูกเงื่อนเงื่อนอะไรให้มันยุ่งยากเนี่ย ไม่เหลือจะอยู่เนี่ยดึงให้นิ้วขาดก็ไม่ไม่หลุดเนี่ย เนี่ยสบายมากนะฮะเนี่ยไม่มีรูด นะฮะแค่นี้เองง่ายๆนะครับสำหรับน้องๆมือใหม่เนี่ยแค่นี้และเอ็นจะมาอยู่ด้านบนพอดี นะครับเอ็นมาอยู่ด้านบนพอดี นะฮะตรงปลายนี้ ก็ตัดออกหน่อย นะครับ ตรงนี้ที่มันเกินมาเยอะก็ตัดออก นะครับ แล้วก็ไปเดี๋ยวเราไปผ่านน้ำกัน นะครับ เนี่ยมวลเอ็นที่เราใช้ก็ลงน้ำเลย นะครับ นี่ไล่อย่างเงี้ยไล่อย่างเงี้ย แล้วค่อยๆไล่เวลาเราเอาสายเข้าเนี่ยพยายามเรียงสายนะฮะให้วิ่งไปจากซ้ายไปขวาซ้ายไปขวาให้มันเสมอกันนะครับ แล้วก็วิธีที่เราใช้เนี่ยผ่านน้ำเนี่ยมันจะช่วยทำให้เอ็นที่อยู่ข้างในเนี่ย ลดการที่ว่ามันจะหงิกงอนะครับลดช่วยได้เยอะนะครับ แล้วก็จะไม่ร้อนมือเท่าไหร่ด้วย ตรงนี้ก็จับไว้นะฮะพยายามจับให้แน่นเท่าที่จะแน่นได้มันอาจจะร้อนหน่อยเพื่อนๆอาจจะหาผ้ารองหรืออะไรก็ได้ ถ่ายตรงนู้นนะถ่ายที่ในน้ำใกล้ๆนั้นใกล้หน่อย ถ่ายตรงลงก่อน มาที่รอบมาที่รอบ เนี่ย มันช่วยทำให้เอ็นแน่นขึ้นนะครับ เอ็นที่เราใช้อันนี้ก็จะเป็นเอ็น ห้าสิบปอนด์นะครับเป็นเอ็นห้าสิบปอนด์ เนี่ยพยายามเรียงให้เสมอนะครับ มันจะช่วยทำให้การตีของเราเนี่ยมันดีขึ้นด้วยนะครับ เวลาไล่เอ็นนะฮะก็เอาแค่เสมอขอบสปูลพอนะฮะเอาให้เสมอเลยก็ได้เพราะว่าเดี๋ยวพอเราอัดปลาแล้วเนี่ยเอ็นมันจะแน่นลงไปอีกนะครับ น่าจะพอดีเลยเดี๋ยวพอดี ลองดูตัว โอเคพอดีเป๊ะเลยโหโคตรฟุกนะ นี่ไปฮะ มันก็จะเสมอกันนะครับมันจะช่วยได้นะฮะถ้าเราเรียงเอ็นให้เสมอวิ่งซ้ายไปขวาซ้ายไปขวาแล้วเวลาเราอัดปลานะเราจัดเราจัดเก็บสายเนี่ยให้เอียงเรียงจากละจากให้เรียงจากซ้ายไปขวาเนี่ยมันจะช่วยให้เวลาเราเราตีเนี่ยช่วยให้สาย ไม่มีปัญหาสายไม่พันกันนะครับโอเคป่ะเดี๋ยวเราไปทำเหยื่อนะครับบ่อนี้ก็ยังไม่เคยมาเลยแต่ว่าเห็นแล้วปลาเริ่มกินแล้วอ่าเริ่มมีตัวปลากินแล้วโอเค ลองกันไป ครับขนมปังที่ทางบ่อให้มาก็เนี่ยฮะประมาณครึ่งถังนะครับแล้วก็จะเป็นปั่นแบบหยาบๆประมาณนี้นะครับก็ออกแนวแห้งหน่อยแต่ว่าขนมปังเนี่ยไม่มีกลิ่นนะฮะขนมปังค่อนข้างหอมเลยก็เดี๋ยวเราจะใช้ น้ำบ่อนะฮะคลุกให้เข้ากันก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเพิ่มเติมหัวเชื้อลงไปนะครับ เวลาใส่น้ำก็ค่อยๆใส่นะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเราใส่ทีเดียวเยอะไปเนี่ยเดี๋ยวมันจะ เดี๋ยวมันจะ มันจะเละไปนะครับ เวลาผสมผมจะแนะนำให้ใช้เป็นน้ำบ่อนะครับไม่ไม่ได้แนะนำให้เป็นน้ำประปาเพราะ ปลาเนี่ยปลาในบ่อเนี่ยมันค่อนข้างจะ เขาเรียกว่าอะไรอะเซนซิทีฟป่ะนะฮะ ถ้าเราใช้ น้ำประปาเนี่ยบางครั้งบางทีบางบ่อเนี่ยปลาระแวงมากเนี่ย มันก็จะไม่เอาเหยื่อเลยนะครับมันจะไม่เอาเหยื่อเลย นะฮะ ก็แนะนำว่าให้ ให้ใช้น้ำบ่อนะครับเพราะว่ามันเป็นน้ำที่ปลามันอยู่อยู่แล้วเงี้ยมันก็จะลดการระแวงได้ ใครว่าตกปลาบ่อตกยังไงก็กินนะฮะ <laughs> อยากให้ลอง นะครับ อยากให้ลอง คำว่าตกปลาในกระป๋องไม่มีอยู่จริงหรอกครับ เมื่อกี้เท่าที่ดูนะฮะสำหรับเพื่อนๆที่มาเนี่ยตามบ่อต่างๆเนี่ย บ่อบ่อที่ผมไม่เคยไปก็แล้วแต่นะฮะสำหรับเวลาเพื่อนๆไปแล้วเนี่ย นะครับเห็น เพื่อนๆ คันข้างๆเนี่ยกินเนี่ยลองดูว่าชุดปลายสายเขาเป็นแบบไหนนะครับเราไม่ใช่ขโมยสูตรกันแต่ว่าแต่เราต้องดูว่าบ่อที่เราไม่เคยไปเนี่ยถ้าปลามันกินชิ่งสั้นชิ่งยาวเนี่ยมันมีผลนะดีว่าเรามาตื้ออยู่เรื่อยๆอย่างเงี้ยตีของเราฝืนตีอยู่งั้นนะไม่ปรับไม่เปลี่ยน โอกาสที่ปลาจะได้จะได้ตัวน้อยมากนะครับต้องลองดูนะครับ อย่าคิดว่าเราไปขโมยสูตรเขาไม่ต้องกลัวอายบางทีบางครั้งเดินก็ไปถามมันได้เลยนะฮะนานๆที่ตกปลาด้วยกันเนี่ยเขา เขาเขาพร้อมจะแนะนำอยู่แล้วนะครับบ่อนี้ก็ มีป่าแนะนำมานะตั้งซุ้มนี้นะ นะฮะตีไล่ตีตรงนี้นะฮะตีแนวที่ปลากิน ตีแนวที่ปลาขึ้นอะไรเงี้ยก็เขาจะบอกกันอยู่แล้วนะไม่ต้องเพื่อนๆไม่ต้องกลัวว่าเขาจะห่วงวิชานะครับโอเคนี้ก็เนี่ยประมาณนี้ให้ปั้นได้นะครับปั้นได้ขนมปังค่อนข้างจะร่วนนะครับตีแตกตีแตกตัวง่ายแน่นอนนะครับเดี๋ยวค่อยเพิ่มเติมหัวเชื้อลงไปนะโอเคป่ะ โอเคเดี๋ยวเราจะใช้ขนมปังเกี๊ยวติ้งเนี่ยเราจะใช้แบ่งสี่นะครับ แบ่งสี่นะครับแล้วก็ขอบออก นะครับ วิธีที่ผมเคยแนะนำไปแล้วก็ไม่รู้ลืมกันหรือยังนะครับผมก็จะใช้ขนมปังนะดูแนวนะครับ ดูแนวขนมปังนะครับพับครึ่งนะครับพับแล้ว เกี่ยวลงไปปุ๊บ นะฮะอย่างนี้ เกี่ยวอีกทีปุ๊บ ตรงตูดนี้บีบ นะครับ เนี่ยวิธีนี้นะครับเกี่ยวอย่างนี้นะครับบีบอย่างนี้นะครับ มันจะทำให้แน่นนะครับ แต่เวลาผมปั้นผมจะปั้นแค่บีบทีเดียวนะครับบีบทีเดียวเลย นี่ครับ นี่ นี่เขาเรียกว่าปั้นแบบโชว์ลายนิ้วมือนี่ไงปกติถ้าเพื่อนๆใช้ก็ใส่ฟอกกี้ก็ได้นะใส่ฟอกกี้แล้วก็ฉีดพ่นก็ได้หรือว่าจะคลุกเคล้าลงไปเลยก็ได้แล้วแต่ถนัดแล้วแต่ชอบนะครับ วันนี้แบบนี้แล้วกันนะฮะพอดีลืมฟอกกี้แล้วเดี๋ยวที่เหลือเราก็คลุกในนี้อ่ะได้ไม่เปลือง เอาเรื่อง อ่าเอาเรื่อง สรุปนะครับปลาบ่อนี้กินหน้าดินนะครับ วันที่เรามานะปลากินหน้าดิน นะครับแล้วก็ชิ่งประมาณ เลยไปเช็คนิดนึงนะครับ แล้วก็กินเหยื่อไม่เละมาก ปลาแรงดี เวลาปลามดิ้นเงี้ยให้ปิดตา นะ ปิดตามันจะหยุดดิ้น นะครับ นี่ฮะเบ็ดวันนี้ นะครับเราก็ใช้เป็นตัวเบ็ดเบอร์สิบหก นะครับเป็นตัวเบ็ดเบอร์สิบหกแล้วก็นี่ฮะชิ่งประมาณไฟแช็กเลยไฟแช็กหน่อยชิ่งคืบอะเกือบคืบอ่าชิ่งคืบตะกร้อเบานะครับแล้วก็ล็อกตะกร้อนะฮะล็อกตะกร้อ นะครับนี่ฮะชุดสายหน้าวันนี้โอเคใครมานะครับบึงน้ำจืดนะชุดนี้เลยนะรู้เรื่องเหยื่ออย่าเหนียวมากนะครับ เฮ้ยวันนี้เอาเรื่อง คือถ้าจะให้ปลากินที่บ่อนี้ก็คืออย่าปั้นอย่าปั้นเหยื่อให้เละ ตัวเล็กแรงดี อ่าที่นี่ก็คือราคาแค่ร้อยเดียว
ครับร้อย
แล้วตกตกได้สามบ่อเลยนะป๋า
ได้มันมีบ่อปลารวมแล้วก็บ่อปลานิลแล้วก็บ่อ
อ๋อ
แบ่งสามบ่อ
ตรงตรงนู้นคือ
ปลารวม
อ๋อพอเข้ามาทางซ้ายก็คือ
บ่อปลารวมฝั่งซ้าย
ปลาปลารวม ออกได้กิโลครับ
ปลารวมได้สองโล
ได้สองโลก็คือค่าคันร้อยหนึ่งก็ตกได้สามบ่อเลย
ใช่
อ๋อและและเห็นว่ามีบ่อตรงนู้นด้วย
มีปลานิลล้วนปลานิลล้วนออกได้แค่โลสี่จะเป็นเป็นปลาไซ
อ๋อที่เมื่อกี้พี่เขาออกไปตัวใหญ่ตัวสองโลเลยมั้งสองโลสามโลมั้ง
ใช่ โลโลฝาโลโลครึ่งประมาณนั้น
อ๋อ
โลโลสองประมาณนั้น
แล้วบ่อนี่มีเปิดปิดวันไหนฮะ
เปิดทุกวัน
เปิดทุกวัน
ครับ
แต่ว่าเปิดแต่ว่าปิดหกโมง
ครับ
แล้วเช้าเปิดกี่โมงครับ
แปดโมง
อ๋อเช้าเปิดแปดโมง
เช้าเปิดแปดโมงจะปิดหกโมงแต่บางทีหกโมงไม่
อ๋อก็ late late นิดนึงได้อยู่
เราก็ ดู เราก็เรียนได้
อ๋อได้ครับ
ครับ
ก็สำหรับเพื่อนๆนะฮะที่มาโซนตรงนี้เขาเรียกว่า
บ่อตกปลาบึงน้ำจืด
บ่อตกปลาบึงน้ำจืดนะฮะที่นี่ก็ค่าคันร้อยเดียวนะครับแล้วก็ขนมปังถังใหญ่ครึ่งถังอ่ะก็แค่ห้าสิบบาท
ได้
นะฮะแล้วก็ตกปลาได้สามบ่อเลยนะแล้วก็สำหรับเพื่อนๆที่แบบว่าอยากจะตกปลากลับไปทำอะไรกินที่บ้านก็ สามารถซื้อออกได้อีก นะฮะ
ใช่ก็เยอะเล่นได้
นอกเหนือเอ่อนอกเหนือจากนอกเหนือจากที่ทางบ่อให้แล้วก็เราสามารถจะซื้อเพิ่มเติมออกได้อีกนะฮะยังไงก็ฝากบ่อบึงน้ำจืดด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่แวะผ่านไปผ่านมานะฮะบ่อนี้ก็มาคุ้มเลยมาก็มาแต่เช้าเลย
ได้ เช้าตก
นะมาตกปลานิลไว้ก่อนก็ได้
อ่าตกปลานิลให้พอก่อนแล้วก็เตรียมคันมาสำหรับเหยื่อเล่น
อ่าบ่อนี้ก็ปลาบึกใหญ่ๆก็หกสิบโล
ก็ประมาณประมาณนั้นไม่เกิน
นะฮะ
ไม่เกิน
อ๋อโอเค
แต่จะมีหลายไซส์หลากหลายอย่าง
อ๋อ ครับก็กินเรื่อยๆวันนี้ผมมาครั้งแรกก็เป็นติดเหมือนกันอ่าไม่แห้วก็ดีแล้วมาครั้งแรกนะพอดีป๋าป๋าแนะนำมา
เรา ใส่ เลี้ยว อ่อนๆไปเรื่อยๆไซส์อ่อน
ครับ อ่า วันนี้ครึ่งวั ผมมาถึงก็บ่ายอะเกือบเกือบบ่ายเที่ยงเลยมั้งนะก็อยู่ยันหกโมงก็ก็ได้หลายตัววันนี้ก็ได้เป็นสิบโอเค ก็วันนี้ก็ยังไงขอบคุณมากครับขอบคุณนะครับป๋าครับ เดี๋ยวมีโอกาสจะแวะมา
ครับ ได้
เล่นใหม่ครับเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวเผื่อหาปลานิลกลับบ้านด้วย
ได้
<laughs> ขอบคุณมากครับ
ครับ
ครับครับครับ